ของแล้ว
กัปตันระวังน้องตกนะ หมั่นเขี้ยวพี่กัปตันเหรอลูก ยักษ์ใหญ่หัวใจอะไรนะกัปตันยจร
เหนือ
น้องครับ เอาไปใส่ที่เดิมเลยน้องเหนือไปใส่ที่เดิมเร็ว กัปตันน้องหมั่นเขี้ยวนะ ของน้อง บอกสิลูกของน้อง ล้วงดูมันพยายามดึงเสือกัปตันกัปตันปล่อยให้น้องทำเองเนี่ย อุ้ยดูดึงออกมาดึงออกมาแล้วลูกดึงออกมา
ใช้มือแย่งจกด้วย
<laughs> ดึงออกมาดึงออกมา <laughs> ดึงออกมาลูกดึงออกมา ดึงออกมาแล้ว
ดึงไปแล้ว
<laughs> พี่กัปตันอะ
ปากดังครับ จกตาไปเลยเหรอมันบ่ให้
<laughs> ล้วงไปล้วงไปในเสื้อพี่กัปตันแล้ว
เป็นตาเสียใจ
<laughs>